สวัสดีครับ พบกับ Tiger Amin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องตัวของ ไม่ใช่เบียร์ช้าง นะครับ อันนี้ผมสั่งหมวกกันน็อกมาจากร้าน เมอะไรเนี่ย แฮตตินัม จากอ่าจังหวัดโคราชนะครับ ภาษาอังกฤษมันชื่อนี้จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในการถ้าจะไปสั่ง นะครับ เป็นแบบครึ่งใบ นะครับ สีชมพูเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้สีอะไร นะครับ อืมขาดเรียบร้อย นี่นะครับ รุ่น นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า SpaceCrown นะครับ รุ่นเป็น ที ซี เก้าร้อย นะครับ New นะครับ ตัวนี้เป็นแบบครึ่งใบ แต่มันผมว่ามันก็ไม่ได้ครึ่งซะซะหมด บางทีแบบครึ่งใบที่มันครึ่งจริงๆอะนะครับ ที่มันราคาไม่แพงมาก นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้จะเป็นยังไง นะครับ ก็อาจจะมี สีมัน ตัวนี้นิดหน่อย ผมก็ ถือว่าไอ้ที่แบบ เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่า มันคือเราสั่งของพวกนี้แล้วก็ทำใจนิดนึง เพราะบางทีเขา ราคามันถูก เรื่องเก็บรายละเอียดสีเสือเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบดีเท่าใบละ เป็นพันๆ ถูกปะ ก็ถือว่าถ้ามันผ่านมัน มันผ่านมอกเนี่ย แล้วก็เรื่องคุณภาพข้างในเนี่ย โอเคเนี่ย ผมก็ว่ามัน ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ เวลา หมวกกันน็อกก็ดันดันขึ้นแล้วปล่อย นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวรวมสวมให้ดู ตัวนี้เป็นไซส์ห้าสิบ รอบหัวห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ผมวัดรอบหัวผมผมเนี่ยได้ประมาณหกสิบ ห้าสิบเก้าครึ่ง เดี๋ยวลองใส่ดู ถือว่าโอเคเลยนะ มันกำลังแน่นกำลังดี นะครับ ไม่คือสำหรับคนที่หัวใหญ่ผมว่าไอ้ครึ่งใบเนี่ยน่าจะโอเค นะครับ การปรับสาย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวหลุด ชิบหายแล้วเอาหลุดเลย ไม่หลุด ครึ่งใบ ถือว่า ได้ นะครับ แล้วก็ปิดลงมานะครับ กันลม อันนี้แบบใสมันจะมีมันจะมีแบบ แบบที่เป็นสีดำด้วยก็มี นะครับ แล้วก็แบบใส เราออกก็ดันขึ้น นะครับ ตัวเนี้ยแน่นมาก ประมาณสาม สามกึกนะครับ แน่นถือว่าโอเคเลย นะ ไอตัวเนี้ยก็ถือว่าฟองน้ำก็ถือว่าไม่ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้บางจนเกินเหตุนะครับ สมกับราคา สองร้อย ห้าสิบสอง บาท นะครับ ถ้าใส่ใน Shopee จ่ายด้วย Air AirPay ก็ส่งฟรี สี่สิบ บาท หรืออาจจะเป็นโค้ด ห้าสิบ ลด ห้าสิบ บาท ในแต่ละวันก็โอเคอยู่ ถือว่าโอเคเลยนะตัวเนี้ย เพราะว่าบางคนชอบใส่ครึ่งใบ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น ที ซี เก้าร้อย New นะครับ ตัวใหม่สีชมพูนะครับ ตัวนี้มันจะมีไฟ มีไฟทับทิมตรงนี้ด้วย มันจะมีตัวทับทิมไว้สะท้อนแสง เวลาแบบไฟมันส่องมากลางคืนเนี่ยครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง AMINTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ